สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผม Nominasai นะครับผมและวันนี้เราก็จะมารีวิวตัวละคร อ่า Polar Polar Bear อ่าเอลีนะครับผมน่าจะเป็นหมี Polar อ่าเอลีนะครับผมก็คือเป็นเอลีเวอร์ชันเก้าดาวนั่นเองนะครับผม เพราะอะไรผมถึงตัดสินใจทำเก้าดาวขึ้นมานะครับคลิปนี้มีคำตอบครับผม intro มา ทุยทุยไม่มี intro ครับ ช่องเราไม่มี intro ครับผมเน้นเนื้อหาที่เข้าใจอย่างง่ายดายเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่า Polar Polar เอ Polar Bear เอลีนะครับผม เหตุใดผมจึงทำเป็นเก้าดาวนะครับผม อ่าสำหรับปกตินะครับผมผมจะใช้อ่า เวลุสเอล่านะครับผมก็คือเอ่อ แมวน้ำอะครับเออมันเป็นแมวน้ำเอลีนะครับที่ผมทำเก้าดาวขึ้นมาก็เพราะว่า ไอสัตว์ไม่มีอะไรทำทุยก็ไม่ใช่นะครับผมผมอยากได้ความสามารถตายแล้วฟื้นไม่ก็ทน item เอ่อไม่ก็ทน item นะครับผม ไม่ ไม่ใช่อ่าตายแล้วไม่ให้แร่อย่างนี้นะครับผมผมก็เลยลองสุ่มมาดูนะครับซึ่งปรากฏว่ามันก็เป็นอย่างนี้นะครับผม <laughs> อ่าเอาตามตรงผมก็อยากลองดูเหมือนกันนะครับว่าเก้าดาวมันเนี่ยมันจะมีค่า buff ถึกทนนานอะไรเพิ่มขึ้นเติมไหมนะครับผมแต่ก็นะนะผมก็ยังเป็นตัวที่โดน skill ง่ายอยู่ดีนะครับผมแต่ว่าผมก็ยังทำเซตเหมือนเดิมนะครับ เซตอ่าลด cooldown แบบสุดๆนะครับผมเพื่อจะทำให้ อ่าผมได้ทำ combo หยุดห้าวิได้อย่างรัวๆนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาลองดูใน พี วี พี กันเลยนะครับอ่า โอเคขนนกใกล้ๆเต็มพอดีเลยนะครับอ่าพรุ่งนี้ก็จะปิดลีกแล้วนะครับผมทุกคนก็อย่าลืมไปดันลีกกันนะครับผมให้ดันให้สุดๆเลยนะนะครับผมหยุดหยุดที่ตรงไหนได้ก็หยุดที่ตรงนั้นแหละนะครับผมไปให้สุดและหยุดที่ ลีกที่เราไปหยุดนะครับผมอ่า <laughs> มันเป็นคำคมอะไรของกูเนี่ยไอ้ซาดนะครับผมอ่ะโอเคลุยกันเลย มา อ่า combo คร่าวๆที่ผมคิดค้นขึ้นมาได้นะครับผมก็คือการที่เราจะยื้อยุดฉุดกระชากสักนิดนึงนะครับผมแล้วเมื่อใดที่เราจะได้เปรียบนะครับให้เราปล่อยเอลลีออกมารัวๆนี่คือ combo ที่กระชากความได้เปรียบออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้โดนมันโดนชินจังยิงตายอะครับผมท่าน้ำ โดนท่าน้ำด้วยกันเองยิงตายอะครับ <laughs> นะครับผม โอเคมา เอาละครับตอนนี้เราก็ค่อนข้างจะเข้าใกล้ความได้เปรียบเพราะว่าฝั่งศัตรูใช้ item ออกมาอย่างรัวๆนะครับผม อีกทางด้านหนึ่งนะครับผมเราพึ่งพาเอมิเลียอยู่นะครับผมอ่าเรามีตัวลบอมตะด้วยนะครับทำให้แบบเอมิเลียสามารถตีติด critical ได้นะครับ โอเคมาตอนนี้เรากำลังสะสมทีมกองทัพไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อจะเปิดระเบิดระเบิดตู้ม <laughs> นะครับผมเอาละครับดูครับจะเป็นยังไงครับจังหวะนี้นะครับนัวมากเลยนะครับอ่า อนุบิสยืนถึกมากนะครับ อ่าโอเคแล้วยังไงต่อนะจังหวะนี้ นะครับใครจะอยู่ใครจะไปนะครับโอเค มาเราต้องปล่อยเอลลีออกมาเยอะๆแล้วครับในจังหวะนี้นะครับ อ่าเป็นจังหวะที่เรากำลังจะโถมบ้านเขานะครับ เปิด ulti ไปเลย บอทบอทสัปดาห์นี้เก่งมากนะผมบอกตรงนะครับ ดูครับมันกด item แบบได้อย่างแม่นยำเลยทีเดียวเชียวนะครับอ่า โอเคมา จังหวะนี้นะครับจะสู้ได้ไหมเนี่ยโอ้โหแหลกจังเลย มานะครับโอ้โหแต่แต่สังเกตได้นะครับผมว่านัตสึผมเนี่ยตายยากอยู่เหมือนกันนะ อือหืออือหืออะไรวะเนี่ย อะไรวะน่ะ เฮ้ยสู้ไม่ได้จริงดิ What the fuck อือหือสู้ไม่ได้ครับผมกดยอมเลยละกันนะครับผม ผมว่าเกียร์เขาเนี่ยค่อนข้างจะสุดยอดนะครับผมผมบอกเลยว่าถ้าเกียร์พอๆกันเนี่ยผมน่าจะเอาลงได้อยู่นะครับไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะครับ อ่า ผมไม่ได้แพ้อาม่าแล้วกันนะครับผมโอ้โห แอล เก้าสิบสองนะครับผมก็ตีไม่เช็คอะไรเลยนะครับ อ่าเมื่อกี้เห็นได้ชัดว่าชิโนสุเกะถึกมากเลยนะครับผมค่อนข้างจะถึกเพราะว่ามีเกียร์ระดับหลบร้อยเลยนะครับผมโอ้โห มันเน้นยืนถึกเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะ ว้าวก็เป็นเกียร์พื้นฐานนะครับผมแต่ว่าร่างของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเก้าดาวนะครับผมและเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ meta กันหมดเลยนะเนี่ยอืม เอาจริงๆผมก็ไม่น่าจะแพ้นะเนี่ย ทำไมผมแพ้วะผมก็งงอยู่นะครับ อืม นะครับสายพลังเขาค่อนข้างเยอะนะเออใช่ใช่ใช่สายพลังก็เยอะอยู่สามตัวนะครับผม แถมมีลูเดียสป้องกันทีมนะครับโอเคก็เป็นทีมดีนะครับ อ่าเดี๋ยว ผมตัดสินใจได้แล้วนะครับว่าจะไม่ดองลูวี่ต่อนะครับผมบอกเลยว่าเดือนหน้านะครับผมเดือนโคลโบหน้านะผมจะสุ่มอย่างแน่นอนนะครับผม เมื่อกี้ยับมากเลยนะครับอ่า โหอันนี้ไม่น่าจะงัดด้วยนะครับผม แม็กกันทั้งทีมโถ combo ที่ควรไปอยู่ตำนานเลยนะเนี่ย นะครับอ่าไม่เล่นกับตัวบินนะครับไม่เล่นกับตัวบินชิงชิงเอโอผมก็อยากทำให้มันเป็นเก้าดาวนะครับแต่เดี๋ยวเรารอวัตถุดิบก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะเอาลองลองงัดกับทีมนี้ด้วยนะครับมีมูลเยลลี่แล้วก็อ่าตัวกันบินแล้วก็ไอเขาเรียกว่าอะไรว่าจระเข้นะครับเป็นตัวที่ไม่เก่งมากนะครับในจังหวะนี้นะครับอ่าถ้าไม่ combo ก็ไม่เก่งนะครับสำหรับจระเข้นะครับบอกตรงๆนะครับ โอเค มาลุยกันเลย ดูครับว่าจะไหวไหมนะครับสำหรับทีมเราตอนนี้เราต้องกระจายแร่ไปให้ตัวที่สำคัญสำคัญบ้างนะครับผมไม่ใช่ก็จะปล่อยแต่เอลลีนะครับผมอ้าวดูครับดูการติด critical นะครับเมื่อกี้นี่ค่อนข้างจะรุนแรงเลยนะจ๊ะ นะครับเป็นคนเป็น critical ที่รุนแรงชิบหายไววอดเลยนะครับผม อ่ะตอนนี้เราก็เข้าสู่ช่วงได้เปรียบแล้วนะครับเราก็จะกดปล่อยแต่เอลลีออกมาเลยนะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้เราได้เปรียบอยู่แล้วนะครับมา โอเคมา <laughs> อ่า เอาออกมา combo เฉยๆนะครับไม่ไม่ไม่ได้กะ damage ไม่ได้กะอมตะเอ้ยแต่ว่าอมตะมันก็ดีนะคือมันจะสามารถป้องกันแนวหลังของผมได้อย่างเป็นอย่างดีนะครับนะตอนนี้ผมจะปล่อย อ่า ผมจะปล่อยตัวพวกนี้อย่างดีเลยนะครับเนี่ยผมจะปล่อยเอลลีเลยนะครับรัวๆเลยนะ อ่ามาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับก็น่าจะชนะนะครับเกมนี้นะครับผมเพราะว่านำหน้ามาขนาดนี้แล้วนะครับอ่าผมก็กดปล่อยเอลลีอย่างนี้เลยนะครับอ่าศัตรูก็จะเรียกตัวออกยากนะครับผมเพราะว่าโดนหยุดห้าวิไปรัวๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับก็สามารถชนะได้นะครับผมคือถ้าผมมีลูเดียสอีกตัวหนึ่งเนี่ย เป็น combo ที่อร่อยกว่าขนม อ่าขนมปังเลยนะครับโอ้โหไอสัตว์ขนมปังส้นตีน นะครับผมอ่า เออว่ะจะขึ้น master ได้ไหมก็ไม่รู้นะครับสำหรับ week นี้ก็คือมันขึ้นยากอยู่นะ master คือถ้าไม่มีตัวบินนี่ผมตีนะเมื่อกี้ตีเลยนะอืมแต่ว่าไม่ได้ไม่ตีแล้วกันนะมีมีตัวกันบินมีตัวบินด้วยนะครับ อ่าสำหรับทีมนี้นะครับโอ้โห max สองตัวกูละกลัวกลัวเลยนะครับ ด้านหน้าก็เป็นแสงมืดใหม่นะครับผมถ้าผมเปิดได้ผมก็จะเอามารีวิวนะครับแล้วหวังว่าจะเปิดได้ด้วยนะครับเพราะว่าผมเกลือมาสองสามเดือนติดแล้วนะครับผมมันตั้งแต่รอบอ่า อืมโอเคนี่ตัวบินเดี๋ยวนะ มันมันเกลือมาสามเดือนได้แล้วนะครับผมสำหรับ ไอ ดี ผมนะครับอ่าเปิดไม่ได้เหี้ยอะไรเลยตั้งแต่รอบของเจ้าอ่าบาวฮันเตอร์นี่แหละมั้งนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเค อืม เอาเลยไหมอ่ะ เอาเลยไหมเอาลองงัดดูนะครับสำหรับตัวนี้ทีมนี้นะครับผมยังไงผมก็ไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ามันยังไม่ใช่วันปิดลีกนะครับ วันปิดลีกผมจะขึ้นไปให้สูงกว่านี้ให้ดูคอยดูเถอะนะครับอ่าตอนนี้เราก็มา warm up warm มือก่อนนะครับถามว่านัตสึจำเป็นมากไหมนะครับผมคือจำเป็นนะถ้าเจอทีมที่มีเอเลนอะไรเงี้ยนะครับผม คือมันช่วยกันเอเลนได้โอ้โหแล้วมือลั่นไปโดนขีปนาวุธได้ไงวะเนี่ย โอเคนะครับผมจังหวะนี้แล้วยังไงและการมีชิเงโอะก็สามารถ buff อมตะให้โอ้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ทีมเขามันมันดูไม่ค่อยออกมานะครับผม อ่าโอเคแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อ่าฮะตอนนี้เราก็กดหน้าบ้านเขาได้แล้วเราก็ใช้ combo เดิมนะครับอ่าโอเคกดอมตะไว้นะครับเดี๋ยวโดนตีฟรีสปอร์ตไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบเลยนะครับ อ่าเอาเอลลีออกมารัวๆเลยนะครับสำหรับรอบนี้โอ้โหเกียร์เจ็ดดาวเขาเยอะนะเนี่ยผมเห็นเกียร์ออก skill เบิลของเขาด้วยนะครับ อ่าโอ้โหเอล ไอเขาเรียกว่าอะไรตัวไอไอเอมิเลียนะครับออกไอเนี่ยนะครับผม last attack บ่อยมากเลยนะเมื่อกี้นี่ นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมเรียกสายพลังมาก่อนนะครับเดี๋ยวจะบึ้มเอานะครับอ่ากดแช่แข็งได้นะครับ เพราะว่าเขากดอมตะไปแล้วนะครับ เฮ้ยเราจะโดนตีตีกลับหรือเปล่าวะเนี่ย ผมชักเริ่มกลัวแล้วสิ อือหือ โอ้โห นะครับถ้าหากว่าเอาไก่ทองไม่ตายนี่น่าจะเล่นยากอยู่นะอ่าแต่เดี๋ยวผมเรียกสายพลังออกมาเยอะๆหน่อยแล้วกันนะครับ โอ้โหดูเอมิเลียผมดีครับโอ้โหยืนโคตรตึงนะครับผมตีขี้แน่นอนนะครับสำหรับเอมิเลียนะครับ อ่ามีการเบรกด้วยนะครับอ่า และก็ชิเงโอะก็จะสามารถอ่าเรียกยมทูตออกมาได้ซึ่งผมไม่เคยเห็นหรอกครับว่ายมทูตเป็นส้นตีนยังไงนะครับผม นะครับอ่าโอ้แต่การเล่นหน้าป้อมเขาแบบนี้มันก็เสี่ยงนะครับดังนั้นเราต้องรีด combo ของเราออกมาให้สุดนะครับ โอ้โหดูดูครับเจมม่วงเปลี่ยนร่างโคตรเกรียนนะครับผม อ่ะแต่ว่าน่าจะชนะแล้วนะครับสำหรับรอบนี้นะครับ อ่ะผมก็จะเบรกเขาไว้ณตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมให้เขาติด combo ของเรานะครับผมอ่า โอเคชนะชนะแล้วนะจ๊ะผม สำหรับคนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับผมโคตรตึงโคตรอันตรายนะครับผม ว้าวโหดมากเลยนะจ๊ะ โอเคโอเคเดี๋ยวขอไปส่องก่อนแล้วกันนะครับผมว่าของเป็นยังไงบ้างนะครับสุดยอดเลยนะครับสำหรับคนนี้ นี่ออก skill เบิ้ลด้วยใช่ไหมเนี่ยอืม ว้าวอันนี้โจมตีโดนแน่นอนนะครับผม New Year's Bunny Hammer ครับผมกับค้อนกระต่ายปีใหม่นั่นเองนะครับผม อ่าไหนวะ ออก skill เบิ้ล เอ่มอันนี้เปล่าไม่อันนี้ไม่น่าใช่นะ แล้วผมเห็นของใครวะเมื่อกี้แหมมันมันขึ้นจริงๆนะทุกคนผมไม่ได้โกหก มันมันขึ้นจริงๆเอ่อหรือตาฝาดวะก็ไม่น่าใช่อยู่นะ อ๋อเหรอตาฝาดเหรอเนี่ยแต่ผมเห็นสัญลักษณ์อะไรมันขึ้นเต็มเต็มอยู่นะเป็นแบบเป็นรูปหมัดรูปมืออะไรอ่ะเออ ทุกคนก็น่าจะเห็นใช่ไหม อันนี้ปุ๋ยเปล่า ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ เอาละครับงงแล้วสิครับรออะไร เออช่างมันเถอะครับ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมใครที่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับฟู่